สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสุหม่องสุบอลครับ วันนี้พามาเอางัวมาเบิ่งเอางัวมาเลี้ยงเอางัวมาเสือเอางัวพี่น้องเนาะ ครับท่านใดอยากได้งัวไปเลี้ยงครับหาบ้านได้พ่อซอกไปเห็นครับ วันนี้พามาเบิ่งเอานะครับเนาะมะนัดฟาร์มครับ ครับพี่น้องต่อจากนี้ไปเห็นแล้วอยากได้นะครับเนาะเบอร์ขึ้นมาให้ครับหรืออยากมาเบิ่งตัวจริง มายามมาเยี่ยมชมก็มาได้นะครับเนาะ บ้านเรางงตำบลบอระบืออำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้มีเทิงงัวแม่ งัวผู้พอพันธุ์นะครับเด้อ พี่น้องที่นำหาพอพันธุ์ตัวใหญ่ๆนะครับเนาะนี่ครับสามารถได้เราเอาไปทับเลยนะครับเนาะเราบอกว่าราคาสิซ้ำใด มีคุ้ยก็มีครับ ครับต่อจากนี้ไปครับไปเบิ่งราคาพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ครับ
ห่างหายไปโดนเนาะครับเนาะ กับช่องพี่อนันต์เนาะครับเนาะ กะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่านะครับในมนัสฟาร์มนะครับเนาะของฟาร์มของมนัสฟาร์มก็สิมีแม่ลูกครับผมแม่ลูกแม่ท้องนะครับ แล้วก็ซื้อ2ได้3คมหนึ่งเนาะพี่เนาะแล้วก็เป็นพ่อพันธุ์แล้วก็มีควายมาตัวหนึ่งครับผม
ครับผม
ครับไปชมเลยครับพี่
ครับพ่อเบิ่งจากทางไหนก่อนครับ
เอาแม่สาวท้องแรกนี่ครับผม
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันเบอร์หนึ่ง ตัวตำอิดนะครับเนาะเป็นงัวแม่สาวทองแรกทองกับพ่อได้ครับแม่นี่
ทองกับช็อกโกแลตครับพี่
ทองกับช็อกโกแลตจักเดือนเนาะครับทองนี่
ได้6 เดือนกว่าแล้วครับผม
ทองอยู่6 เดือนพี่น้องใบเบอร์มีเนาะ
มีครับผมมีครับ
ความสูงเพิ่นหลายไปเนาะ
147ได้พี่
147เห็นเนาะ
ครับผม
ครับบัดนี้ ทองแรกเด้อครับเด้อสีนี่เหลืองเม็ดข้าวเปลือกเนาะ
แม่นครับ
อ้าวคอขาเล็บดี คนหางไงเครื่องแดง สูง พี่ละพี่น้องซ้ำบอกไว้พุ่นละ
ครับ 147ครับ
สูงเติบแล้วเนาะ มาตรฐานเติบแล้วความสูง
145 บ่ขาดนะครับพี่ ยินดี
เบื้องหน้าเด้อครับเด้อ โอ้เราขิ้งดีครับตัวนี้เราขิ้งงามครับ โอ้แผ่นหลังเนาะหลังงามเนาะ
ครับ
สีนี้ นี่แหละพี่น้องสีนวลๆออกนวลๆออกนวลๆเป็นเหลืองข้าวเปลือกนะครับนี่ ครับพี่น้องครับ เป็นงูแม่สาว ได้ไป รุ่นแค่เพศเนาะ
แม่นครับผม
ใบเบอร์หลอดทั้งมีเนาะ
มีครับพี่มีทุกตัวครับแต่ว่าบ่ได้เอาลงมานำนะครับ
ใบเบอร์หลอดมีนะครับเด้อมีสุโตนะครับขันตัวเดียวมีคือมีเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
นี่ครับราคาเขาเปิดเวลาเลยครับนี่
37,000 บาทครับพี่
37,000
ครับ
บัดนี้การรับประกันเท่าไหร่ครับ
รับประกันตำหนิสากลครับพี่ถกถอน หน้าเด่นหางดอกดูกสุดมู่นี่แหละครับผม
ระยะเวลา
15 มื้อครับผม
15 มื้อเด้อพี่น้องเด้อนี่คือระยะรับประกัน
ครับผม
บัดนี้สมมติว่า เขาซื้อไปนี่พี่น้องเขาต่อได้บ่
ตัวนี้ได้อยู่แต่ว่าบ่หลายครับพี่ <laughs> ครับผม
แต่ทุกตนทุกตัวต้องคุยกันเนาะ
แม่นครับผม
ก็ต่อได้
ครับ
ระยะส่ง
ครับผม
เขาส่งได้ไกลได้ไกลไปไหนครับระยะส่ง
อย่าส่งฟรี100 กิโลพี่
ครับพี่น้องครับทุกตัวเงื่อนไขเดียวกันเด้อครับเด้อสามารถต่อได้แล้วก็ส่งให้พี่น้องฟรี100
ครับผม
กิโลเมตรครับ
ครับหรือว่าก็แล้วแต่โทรมาคุยกันนะครับผม
ก็อยู่กับการคุยคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
อยู่กับการเว้าการจากันคุยกันดอกพี่น้องมัก
ครับ หรืออาจจะส่งให้ฟรีก็ได้บางโตนะครับแม่นครับ
สนใจมีเงินสำใด โทรมาต่อมาได้เนาะ
ครับ
นี่ครับนม นี่บ่มีติงเด้อพี่น้องเด้อ
นมนั่นมีเม็ดข้าวโพดแต่ว่าห้อย
เป็นเม็ดข้าวโพดบ่เป็นติงเนาะ
เอาออกแล้วครับผม
อ๋อ
เอาออกให้แล้วได้พี่ นี่ครับ แต่นี่ก็เป็นซีคือเก่าครับผม
ครับ
แต่บ่มีผลต่อการส่งลูกหรอกครับผม
นมกับพาพี่น้องเบิ่งไปครับผู้ มักปอดๆเนาะ
ครับ
แต่ว่าถือว่าเป็นตำหนิบ่เป็นครับนมบ่เป็นตำหนิเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ
ครับ
ก็ยืนดีนะครับตัวนี้ยืนดีแล้วคิงงาม แล้วคิงแล้วโตงามครับนี่สวย พี่น้องได้ไปได้ครับเด้อ ไปรุ่นแค่เพศครับ ในท้องเพิ่นทับพอดีไว้ให้อยู่เนาะ
ครับผมช็อกโกแลตครับผม
ปวดครับออกมาแดงซ้ำปื้อๆไปแล้วนะช็อกโกแลตอันนี้คือเบอร์หนึ่งนะครับเด้อ
ครับ แม่นครับผม
ครับเบอร์หนึ่งครับ
ครับ
ครับพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งเบอร์สองครับประเภทแม่ลูกลูกแม่ ลูกยางโก้โอ้ลูกตัวนี้หนา แม่แพงลูกบ่เนาะ
บ่แพงครับพี่บ่แพง้
โอ หนาดีลูกพ่อใดเนาะครับนี่
ตัวนี้บ่ได้ใบมานะครับ ครับ
บ่มีใบแต่ว่าคองามเด้พี่น้อง
แม่นครับผม แม่นครับก็สิเป็นลูก
เบิ่ง
หลอดเลยพี่เนาะ
แม่นน่าจะแม่นลูกหลอดเบิ่งจากโค้งหน้าเนาะ
เนื้อหนังดีครับ ครับผม
เบิ่งจากโค้งหน้าใบหูนี่ลูกหลอดแน่นอนครับเบิ่งจากเล็บนี่การยืนนี่พี่น้องซักจึกเลยนี่ บือลึงน้ำใต้น้ำล่างยอนเงา
ครับ
หนาดีตัวนี้ แม่เพิ่นก็เป็นงัวไทยเนาะ
แม่นครับไทยกลางพี่ไทยกลาง
แม่เพิ่นงัวไทยกลางๆแต่โพนดีเด้อครับแม่นี่
ครับ
แม่เพิ่นเป็นงัวเครื่องอมๆครับ หน้าขามีดำ
ครับผม
ลูกโตที่ใดเพิ่นครับนี่
ลูกตัวที่สองครับพี่
ลูกโตที่สองอายุได้จักเดือนแล้วเนาะลูกเพิ่นนี่
ลูกได้3 เดือนครับแม่ผสมแล้วเด้ครับ
ลูกได้3 เดือนแม่ผสมยังไหมครับ
แม่ผสมไป นี่แม่นอีหยังเนาะผมหมดลืม
แต่ว่ามีใบเนาะ
ยังไงค่อยแม่นครับค่อยโทรมาถามผม ครับ
มีใบผสมอยู่ได้เพียงเด้อ
ครับผม
ความสูงแม่เพิ่นเด้ครับนี่
อยู่ประมาณ143ได้อยู่พี่
วางนี่บ่ครับ
ครับ140หา143นี่แหละครับ
อยู่วางนี่เด้อพี่น้องเด้อ140ขึ้นหา143เป็นว่าโพนดี นี่บอกเขาว่าโพนทองสร้างอ่างดีแม่นอยู่ได้เนาะ
ครับผม
ทองมันสร้างโพนมันเลิกนะพี่น้องนี่
ครับ
ทองสร้างอ่างดีกินหญ้าเก่งให้ลูกงามมาสั่นได้นี่เอาผลงานเป็นเห็นแล้วพี่น้อง ซื้องัวแม่ลูกนี่ลูกแม่นี่ครับเนี่ย ลูกแม่เลยลูกผูก็สร้างเห็นผลงานเพิ่นแล้วนี่ถือว่าดี ถึงว่าแม่ลูกเนี่ยเพราะว่าเห็นลูกมันแล้ว
แม่นครับ
ว่าเพิ่นส่งให้ห้างให้งามให้ดีส่ำใดนี่ครับเนี่ยแม่นี่เปิดราคาไปแล้วเลยครับ
39,000 บาทครับพี่ แม่นครับผม
39,000 พี่น้องลูกสวยๆเด้อครับเด้อผู้ใด กำลังหางัวไปเลี้ยงอยู่ หรือสงกรานต์นี่ ลูกเต้าเล่าหลาน มายามบ้านยามซองอยากซื้อ ของเป็นของขวัญให้พ่อให้แม่นี่แหละซื้อง่วนนี่แหละครับ นี่เป็นของขวัญให้พ่อให้แม่เลี้ยงนะครับเนี่ย ราคาจับต้องได้พี่น้อง เลี้ยงง่ายจับง่ายใบง่ายด้วยครับเด้อ นี่โอ้ลูกงามอีหลีตัวนี้เนาะ
ครับ
เด่นเลยครับลูกเด่นเลย นี่คือเบอร์ที่2ครับ ครับมาเบิ่งเบอร์ที่3ด้วยครับเด้อเบอร์ที่3นี่เป็นงัว โบดด้วยครับนี่ ขอบตาดำขอบหูดำหนาขาดำหนานุ่นๆตุนๆพอดีบ่สวดโจโก้บันไดถือว่าหนางามไหมเนาะ
ตัวนี้ท้อง ครับผมท้องแก่แล้วพี่
โอ
ท้อง 18 เดือนแล้วครับ
้ ท้อง8 เดือนพี่น้อง
ครับผม
สูงหลายปานใดหน่อยเนาะ
สูงอยู่155อยู่ครับพี่155บวกอยู่ดอก
สูงอยู่155บวก
ครับ
ท้องกับพ่อใดครับ
ท้องครับ KF72 ครับตัวนี้ใบหลอดครบเพื่อนครับพี่
KF72
ครับ
โอ้เครื่องงามเนาะ
ครับ
เครื่องดำปืนๆนมนี่ บ่เห็นติงนะเห็นแต่เม็ดข้าวโพดเม็ดนึงน้อยๆอยู่
บ่มีครับผม ครับ
เนาะแม่นบ่
กำลังสีอันนี้ครับพี่กำลังสี
น้อยๆโอ้ยทำบ่แม่นล่ะ
โหบลง
ทำตุ้มขิงมันล่ะพี่น้อง <laughs> ถือว่ามีตำหนิ
ว่า มันบ่มีเพิ่นเหรอพี่
บ่มีดอกเนาะ
บ่มีครับบ่มี
นั่น
ครับ
บ่มีครับ ไฟหางดีไฟหางดีลำหางตรง
ครับ
ผิว เนียนดีหนังหนาใส่ได้ครับตัวนี้
ครับ
ลูกตัวใดก่อนที่ทองนี่
ลูก
ตัวที่
ตัวที่สองครับผม
2
แมนครับ
กับ KS72
แมนครับ
เจ้าสิบประดูเนาะ
สีประดูครับผม
ครับพี่น้อง มักด้วยครับพี่น้องตัวนี้ท้องแก่ๆด้วยครับ <laughs> เอาไปรุ่นแค่เพียได้ครับไปบ่ดนได้เนาะ
แมนครับผม
ครับ
เดือนกว่าๆพี่
ซื้อกันบ่ดนครับได้รุ่นลูกด้วยครับเด้อนี่ตัวนี้ครับเนี่ย8 เดือนนี่ครับเนี่ยพฤษภาคมออกเนาะ
แมนครับ
ราคาเปิดไปร้านเลยครับ
ตอนนี้บอกเอาเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
49,000 บาทครับ
หนาคอกเลย
แมนครับผม
ครับราคานี้ครับราคาเดียวครับ 49,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับโอ้ทองแก่ๆนี่ครับ
แมนครับ
ถือว่าคักอยู่ได้ดีเนาะ
แมนครับ
ลูกมาแดงซ้ำจุ่มกุ้มได้บักไอ้72แห่งซ้ำดีได้แดงๆไง
ลูกตัวก้อนกระเรียงดีครับพี่
เอาครับคอขาเล็บแข้งเบิ่งกันได้อพี่น้องเด้อนี่ครับดีบ่มีสีบ่มีเพิ่งนะครับเนาะ นี่หนึ่งด้านนี้นะครับ หูเพียงปาก
ครับ
ถือว่าโครงสร้างดีเนาะ
แมนครับพี่
ประเภทมาโครงสร้างใหญ่ๆกับตัวนี้แหละครับ ขานี่งามนี่ครับนี่ขาตรงดีนี่ครับนี่เบิ่งขานี่ครับเนี่ย ขาหน้าขาหลังนี่ถือว่าตรงนะครับเด้อนี่ขาหลังนี่ นี่ครับนี่คือเบอร์ที่3เนาะ
ครับผม
ครับไปต่อเบอร์ที่4เลยเนาะ
ครับ
เบอร์ที่4ติดกันมานี่เนาะ
เอาติดกันนี่แหละครับพี่
ครับมาเบิ่งเบอร์ที่4ปาทางตัวนี้ไหม มีพี่น้องแม่ม่านบ่ครับเนี่ย
ตัวนี้ม่านกันพี่
จักเดือนครับม่าน
ม่านได้7 เดือนกว่าแล้วเพื่อนครับพี่นี่
ท้อง7 เดือนกว่าอ้าวท้องแก่ๆเด้อครับเด้อมื้อนี้ท้องแก่ๆครับรุ่นกันบ่ดน
ตัวนี้ ท้องกับ อเมริกา779ครับผม
พอดีซ้ำ
ครับ
อเมริกาจะเก่าบักแดงซ้ำจุ่มกุม
ครับผม
แม่นี่ท้องที่เท่าไหร่ครับนี่เนี่ย
ท้องที่2เพื่อนครับพี่
ท้องที่สอง สูงน่าจะร้อยเท่าไหร่ครับ
143ครับ
สูงอยู่ 143ตัวนี้ก็ผิวเนียนดีผิวออกสีเหลืองนี่ครับไอ้นี่
ครับ งดหมูครับพี่
เป็นงัวบันเฮาว่าเป็นงัวดูกหมูประเภท
ครับ
จ่อยยากครับพี่น้องตัวนี้
อย่างนี้แหละ
โอ้เนื้อหลายเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับผม
ครับพี่น้องครับอเมริกา779ในท้องครับ7 เดือน
ครับ
แม่นี่ครับติดเครื่องมางามโค่นหางไหม
หางแข
โค่นหางไงครับกี่หลีครับเนี่ย แข้งขาเล็บเบิ่งเอาพี่น้องประเภทซักจะคือกันนะครับนี่ พูดน้ำไต่น้ำลางบือลึงพูด คอครับเล็บโอ้หางนี่ เหยียบหอดดินครับหอดเล็บน้อยมับเลยไฟหางอ่ะ
ครับ
นี่แม่ลำหางนี่แม่เป็นดีไม่นา ลำหางเป๋ๆหนาๆสีบ่งบอกว่าชาติตระกูลรุ่นพันธุ์เพิ่นมาดีด้วยครับเนี่ย ราคาเปิดไว้หลายเลยครับ
ตัวนี้เอาหมองเอาเพื่อนเนาะพี่เนาะ
ครับนาคอก
49,000เพื่อนครับผม
ครับ ราคาเดียวเลยนะครับเด้อ
ครับผม
49,000งัวทองแก่ๆนี่ครับ 40,000 กว่าพัน แม่นี่โอ้หนาอุ้มลุ่มเลยเนาะ
ครับผม
อุ้มลุ่มเลยครับหนาคักหนาแน่ครับแม่นี่
ครับ
อเมริกากับส่งนี่แหละครับนั่นหนาคือกันนี่แหละ ในท้องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
หนาบวกหนาเซ่กันพี่
ไปรุ่นเอาจากเพจแม่เพจผูเพิ่นหูเนาะ
แมนครับผม
ราคาอีกทีนึงนะครับ
49,000 บาทหน้าคอกครับผม
49,000ราคาหนาคอก
แมนครับ
สองแม่ม่านทองแก่ๆนี่ครับนี่
ครับผม
มักตัวใดทักมา อยากก็เบิ่งตัวจริงกะที่อยู่แจ้งไว้ข้างต้นคลิปนี่แหละครับ
ครับผม
ครับพี่น้องครับ ตัวต่อมาเบอร์ต่อมาตัวเบอร์ที่หาเนาะ
แมนครับผม
เบอร์หาครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ซื้อสองได้สาม
ครับ
ซื้อสองได้สามก็คือแม่เพิ่นท้องแล้วเนาะ
ท้องแล้วพี่ท้อง3 เดือนครับตรวจแล้ว
ครับแม่ท้อง3 เดือนอัลตราซาวด์ผ่านเรียบร้อยครับ
ครับ ลูกเพิ่นเป็นลูกKM68 ครับใบหลอดครบพี่
ตัวเห็นอยู่นี่บ่ครับ
แมนครับ ตัวนี้ท้องกันอเมริกา779ครับ
โอ้สองพอเลย
ครับผม
ไปรุ่นเซกันว่าตัวใดสิ ให้ลูกมางามกว่ากัน
ครับ
แม่นี่เพิ่นสิสมกับตัวใดเนาะ
ครับผม
เพิ่นให้ลูกตัวใดงามกว่ากันระหว่างอเมริกา779ในทองนะครับอันนี้ KF เนาะ
ครับผม
มาเบิ่งลูก KF ก่อนครับลูก KF นี่ จักเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ได้ ประมาณ11 เดือนหรือ12นี่แหละพี่
ประมาณ
สิเข้าปีนี่แหละครับ
ประมาณชนปีเนาะเอาเป็นชนปีเนาะนี่เนาะ
ครับผม แมนครับ
นี่ครับสูงนี่น่าจะ130กว่าแล้วเด้เนาะ
130 กว่าแล้วพี่
นี่ครับเป็นลูกแรกเพิ่นบ่ครับนี่
ลูก2ครับ
ลูกตัวที่สอง
แมนครับ
ลูกโตในท้องตัวที่สาม
ตัวที่3ครับพี่ ครับ
นี่เด้อครับพี่น้องเบิ่งคอเบิ่งเล็บเด้อครับนี่ KF68 เด้อครับนี่ลูกสาว KF68
หัวหล่นเห็ดเขาแล้วนะครับ
เกิดกับแม่นี่นะครับเนาะ หัวนี่โล้นแต่งไว้บ่ครับ
แต่งครับพี่แต่งแล้ว
โอ้หัวโล้นแต่งไว้
ครับ
สูงอยู่130สีแดงดีครับ
ครับ
วาดทรงเข่าท่าอ่ะพี่น้องครับ วาดนี่มาเบิ่งแม่เพิ่นนะครับเด้อแม่เพิ่นสูงหลายปานใดเนาะครับ
แม่เพิ่นอยู่143บวกอยู่ดอกพี่เนาะ
เครื่องดำดีนมกับบ่มีติ่งนะเนาะซองเห็นอยู่นี่แม่
ครับบ่มีครับบ่มี
คอขาเล็บบ่ว่า แม่บ่ว่าลูกเด้อครับเด้อดี มือลึงชัดเจนเงาย้อนโอนต้น
ครับ
แม่ก็สูง140เท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ140บวกครับพี่43เนาะ
40ขึ้นเนาะ
ครับผม
เอา40ขึ้นไปก่อนนะครับพอเข้าใบแทก
ครับ
กะ ขอบตาขอบหูดำทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
แม่นครับผม
ติดเครื่องดีครับครบนี่ แม่ลูกลูกแม่ครับ ลูกตัวที่2เห็นอยู่นี่ตัวที่3กับอเมริกา779ในท้องครับ
ครับ
พี่น้อง ขันแม่นได้ไปกับเป็นรุ่นใส่กันเอาเนาะ
ครับผม
ว่าเพิ่นให้ตัวใดงาม โอ้กำเนื้อมาบ่ธรรมดาได้ตัวนี้ก็ได้เนาะ
แม่นครับแค่ว่าขาน้ำเลี้ยงเนี้ยแหละพี่
ขันแม่นเฮ็ดกันตึงๆนี่ก็สิย้อนเทือนเนาะ
แม่นครับ
คุณกันตึงๆดีๆก็ย้อนต้นเทือนกันล่ะนี่ครบนี่
ครับ
ว่าธรรมดาครับงามด้วยเนี่ยส่งงามด้วยครับนี่ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนาะ
ครับผม
ราคาครับเขาเปิดพี่น้องหลายปานใด
69,000 บาทครับพี่
69,000 บาท
ครับผม
69,000ได้3ตัว
ครับส่งฟรี100 กิโลครับนี่
ส่งฟรี100 โล
ครับ
โอ้ครับอ่ะ เห็นอยากได้เด้อครับเด้อมะนัดฟาร์มครับ โทรมาต่อรองได้หรืออยากเบิ่ง วิดีโอเพิ่มเติมเบิ่งได้บ่ครับ
ได้ครับพี่ทักแชททางไลน์ได้ครับผม
เดี๋ยวเบอร์ไลน์กับสิกับเบอร์เดียวกันนี่เนาะ
แม่นครับเบอร์เดียวกันครับพี่
พี่น้องใครใช้มาทางไลน์ค่ะอยากเบิ่งวิดีโอเพิ่มเติมถ้าของใจตัวใดเนาะ
ครับ ครับ
ไปเบิ่งอีกตัวต่อไปครับ ครับพี่น้องครับเบอร์6ผู้ใดหาพอพันธุ์คุ้มฝอกคุ้มฝูงหรือเอาไปทับได้ด้วยครับนี่ ขึ้นรถหาทับได้ครับ
ยืนดี
นี่ครับไม่เยี่ยมครับ
นะพี่
สัมจุ่มกุม
เดินเดินเดิน
หน้าผากไงครับเห็นไหม พูดอ่ะ เมืองขา
เบ
ไข่หำแม่พี่น้องไข่หำหอดเครื่องหอดหัวเข้ามาไปเตอร์ไข่หำเลย
ครับ
หำบักไงเลย ฝ้อยหาง มือนี่ทับงัวขาวคือสีแดงซ้ำปืนเนาะ
แม่นครับผม
ทับงัวขาวไหม สูงหลายไปเลยครับเนี่ย
160ครับพี่
ความสูงอยู่160ครับ เพิ่นมีผลงานจากตัวเหรอครับเนี่ย
อยู่น้ำผมบ่ท่านนี่นะครับพอผมหัวตะเสือมาครับผม
โอ้หนอกไหม
ครับ
มันมีผลงานมันเห็นเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเพิ่นได้จักปีแล้วครับนี่
ได้3 ปีครับพี่
โอ้เพิ่นมีผลงานแล้วล่ะ3 ปีเนาะ
ครับ
โอ้
เป็นงัวผู้เฒ่าครับงัวผู้เฒ่าแล้วบ่สำบายครับ
ท่าทางไหม ท่าทางลายขนาดวะ
ครับ
ให้หำไหมปื้อให้หำ โยนโอนต้นอยู่ ปุดะนอกนี่ ไม่นอก
ครับ
ตั้งโจโก้เลยครับ ครับพี่น้องครับ ผู้ที่เล่นพอพัน อยากได้ไปหาทับด้วยครับเด้อคือรถหาทับน้ำเศร้าเนี่ย เสาละ4 ซ่าหาโต เสาละ 4,000 5,000 นี่โอ้สบายดีเนาะ
ครับ
ใหญ่ๆมุมๆดำๆสิครับใครเห็นใครก็อยากได้ครับเอิ้นไส้นี่ ขี่ไก่บ้านคนเอิ้นไส้แซ่ๆครับอยากทับ
เราไปคุ้มฝูงกันเลยเนาะพี่เนาะ
ใหญ่สูง โอ้ครับสูงใหญ่ๆราคานี่เปิดให้พี่น้องหลายปานใดครับนี่
ตัวนี้ เอาว่า 67,000 บาทครับพี่
ไม่พี่น้อง 67,000
เอาราคาเบียดเนื้อเลยครับผม
เอาไปทับหาเงินดิ ตัวนี้คือใส่งานนี่เลยดิครับ
ครับ
ได้ไปใส่งานเลยครับเนี่ย ไปทำเงินเลย บ่ได้ไปลองบ่ได้ไปเลี้ยงล่อเสียเวลาดิครับเนี่ย ไปปุ๊บ เดินยามเช้า ชี้พาบ้านคนอื่นใส่เลยมาทับไปข่อยแน่ <laughs> นี่ครับนี่โอ้ใหญ่หนาเลยครับว่าตัวจริงนะครับไกลๆแห่งหนาครับ
เอาราคาเนื้อไปเลย
มียิ้ม หนอกตั้งโจหนอกใหญ่ครับเนี่ย
เอาอย่างลูก
แข้งขาดีหมดเลยครับเด้อ หำกระดำปื้อๆพุ่น นี่ มันถ่ายพูดอ่ะมันถ่ายอันหูบอันสายเพิ่นมาบ่
ห่วยเป็นลูกเคฟ31พะนะครับพี่
สาย KF31
ครับผม
ก็ถือว่าสายดีเลยเนาะ
แม่นครับ
สาย KF31 พี่น้องเพิ่นว่า ถือว่าคันแม่นนั่นก็เขาท่าสายดีเนาะ
ครับ
สายดีการเล่นตีได้หลายพี่น้องเนี่ยนี่ เอาพี่น้องเอาไป ลองผมเด้อครับเด้อคันผู้มักสายนี้เนาะ
ครับ
ครับมาเบิ่งเบอร์7เป็นคุ้ยเด้อครับบัดนี้ เป็นคุ้ยแม่สาวไหมแม่จังไดครับนี่
ตัวนี้แยกลูกครับพี่
เป็นงัวเป็นคุ้ย
ว่าแยกลูก
แยกลูกมาน่าจะพาลูกมาหนึ่งตัวนี่แหละเนาะ
ครับ ครับผม
เบิ่งจากสีแสงแล้วกันนะเบิ่งผิวแล้วก็ บ่ทันเหี่ยวบ่ทันหย่นอีหยังนี่
ครับ
พาลูกมาหนึ่งตัวความสูงครับ
ก็อยู่130ถึง135ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
อยู่วางนี่พี่น้อง อยากจะคุยไปเลี้ยงนะครับเด้อบัดเนี่ย ราคาเปิดเวลาไหมครับเนี่ย
ตัวนี้เอา 37,000 บาทครับพี่
37,000
ครับ
เบิ่งด้านหน้าเพิ่น มาเบิ่ง่
เพิ นผสมมาแล้วเด้ครับแต่ว่าผมบ่ทันได้ตรวจ ว่าได้5 เดือนแล้วครับใส่กับบิ๊กเบิร์ดเขานะครับ
โอ้
ใบหลอดมีครับพี่
ผสมไปแล้ว
แม่นครับแต่ว่าผมบ่ทันได้ตรวจ
เอาผส มพอดีผสมพอหลอดตัวนี้เนาะ
ครับผม
บิ๊กเบิร์ดดิ
แม่นครับ
ผสมแล้วแต่บ้านในตรวจพี่น้องมาเบิ่ง
ครับ
ช่วงหน้าเผาเพิ่น หน้าเผากว้างเลยเนาะ
ครับ
คอนี่ทรงกลมนี่ครับนี่ คอทรงกลมไอ้เล็บครับทรงกลมโอ้เล็บใหญ่
ครับ
ตัวนี้เล็บใหญ่ครับนี่ เอาไปพัฒนาต่อด้วยครับนี่แบบนี้ พูดอะ หางครับมาเบิ่งช่วงหาง ช่วงหางสิเป็นง้อหางสั่นคุ้ยหางสั่นคุ้ยบ้านเขาอยู่เนาะ
ครับกล้วยบานๆครับ
คุ้ยเป็นบ้านอยู่เด้ครับแต่ว่าเล็บนี่ เพิ่นน่าจะทับตัวนี้เพิ่นน่าจะเป็นลูกพ่อเพิ่นสิให้แน่อยู่ดอกเบิ่งจากเล็บเนาะ
มีสายอยู่ดอกครับพี่
ฮะ
มีสายเลือดอยู่ดอกเนาะครับ
มีสายเลือดมีพามาอยู่ดอกเนาะ
ครับ
พาก็สิพาบ่หลายเนาะ
ครับเราก็ค่อยเอาไปพัฒนาเอาอีกไหม
แม่น ผู้สิได้ไปกับพัฒนาต่อประเภทใดอัตลักษณ์ก็มาอยู่เด้เนาะ
ครับตาแต้มแก้มจ้ำมีครับผม
แต่หันบ่ชัดตาแต้มเนาะบ่ชัดแต่แก้มจ้ำชัด
ครับแม่นครับคออ่องอยู่ครับแม่นครับ
ข้อก็อ่องชัดเจนครับ เอาครับ ไปพัฒนาต่อครับพี่น้องผู้มาคุยนะครับ เด้อในราคา
37,000 บาท
นี่ครับราคานี่พี่น้องเห็นเราสนใจทักมาครับ
ครับ
ครับมือนี้มีกันอยู่ ถ้าเบิงมาขันมักตัวใด อยากได้ตัวใด อยากเบิงวิดีโอเพิ่มเติม ของใจตัวใด ไล่มาหามนัดฟาร์มเบอร์ใดครับเบอร์ไล่
เบอร์ไลน์กับ 0653256642 ครับผม
โทรมาซื้อกับเบอร์นี้
แม่นครับผม
หน้าเฟซด้วยครับ
Facebook ก็เป็นมนัสฟาร์มหรือว่าณัฐวุฒินะครับครับผม
นี่ครับพี่น้องติดต่อทางช่องทางนี้นะครับเนาะ
ครับ
ครับพอกันคลิปหน้าคลิปไหมพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ